สวัสดีครับผมนครปฐมเงินตราโบราณครับวันนี้ผมมานำเสนอหยิบยกเงินพดด้วงหรือว่าเงินตราโบราณสมัยก่อนนะครับว่า ในแต่ละรัชกาลเนี่ยมีแบบไหนอย่างไรบ้าง วันนี้ครับผมหยิบยกในสมัยรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามและรัชกาลที่สี่เอามาให้ได้ชมกันครับซึ่งอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเงินพดด้วงในสมัยก่อนเนี่ยเริ่มมีใช้กันตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาในสมัยอยุธยากรุงธนบุรีแล้วก็รัตนโกสินทร์รัตนโกสินทร์ก็จะเป็นรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามและรัชกาลที่สี่ครับที่ใช้หมุนเวียนกันผลิตจากเนื้อเงินครับต้องมาดูกันก่อนนะครับว่าเงินพดด้วงเนี่ย อันนี้คือขนาดหนึ่งบาทนะเงินพดด้วงวิธีการทำเงินพดด้วงเนี่ยเขาจะหลอมให้เป็นแท่งและตีขดเข้าหากันครับแล้วก็มีการตอกตาตาด้านบนเนี่ยจะเป็นตาประจำราชวงศ์ตาด้านล่างเนี่ยเป็นตาประจำรัชกาลครับก็ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามรัชกาลที่สี่รัชกาลที่สี่เป็นรัชกาลสุดท้ายที่ใช้เงินพดด้วงในการใช้หมุนเวียนซื้อของจับจ่ายกันนะครับนี่คือขนาดหนึ่งบาท ต้องบอกอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเงินพดด้วงเนี่ยก็จะมีหลากหลายขนาด นะครับไม่ว่าจะเป็นสองสลึงหนึ่งสลึงเฟืองไพร่อะไรอย่างนี้ตามลำดับผลิตจากเนื้อเงินนะครับก็เรามาดูกันครับรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยตาด้านบนเนี่ยเป็นตา ตาประจำราชวงศ์ตาด้านล่างเนี่ยเป็นตาประจำรัชกาลอันนี้คือตาประจำรัชกาลรัชกาลที่หนึ่งจะเป็นตาอุณาโลมนะครับส่วนรัชกาลที่สองเนี่ยก็จะเป็นตาครุฑครับตาด้านบนก็ตอกตาตาประจำรัชกาลเป็นตากงจักรนะครับแล้วก็รัชกาลที่สามเนี่ย จะเป็นตาปราสาทนะครับเป็นตาปราสาทแล้วก็รัชกาลที่สี่จะเป็นตามงกุฎครับอันนี้ก็จะเป็นเงินพดด้วงที่ใช้สิ้นสุดลงในสมัยรัชกาลที่สี่นะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาอธิบายบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเงินพดด้วงว่าแต่ละรัชกาลเนี่ยอันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลนะว่าแต่ละรัชกาลเนี่ย มีความเชื่ออย่างไร และส่งเสริมทางด้านไหนบ้างนะครับก็ยังไงฝากกดติดตามฝากกดแชร์บอกต่อให้กับหลายคนได้ทราบกันด้วยนะครับกับผมนครปฐมเงินตราโบราณขอบคุณครับ